เครื่องบินขับไล่โบอิ้ง โบอิ้งเป็นคนผลิต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เรามีเครื่องบินใช้ เนี่ย สังเกต เครื่องยนต์จะอยู่ข้างหน้า เครื่องบน เครื่องยนต์จะใหญ่มาก ปีกสองชั้น ตัวนี้ อันนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดแน่เลย อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตีทิ้งระเบิด เป็นเครื่องบินโจมตีแบบที่หก อ่า ตอน ไอ้นี้เครื่องนี้จะเป็นไอพ่นแล้วนะครับ เป็นไอพ่นขนาดเบาสองเครื่อง ติดอาวุธ ติดระเบิดได้ อันเนี้ยเห็นไหมระเบิด เนี่ยเป็นระเบิด แต่ระเบิดอันนี้น่าจะไม่ได้ทำงานแล้ว อันนี้คือกระเป๋าถังน้ำมันนะ ที่อยู่ปลายปีกเนี่ย ถังน้ำมันบินระยะไกล อันเนี้ยถังใหญ่ๆเนี่ยคือกระเป๋าถังน้ำมันเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องไอพ่นแล้ว สองที่นั่ง ที่นั่งติดกันเลย อืม อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เป็นเครื่องบิน ขนส่งขนาดใหญ่ อันนี้ยังเครื่องใบพัดอยู่ อืม นี่ อันนี้เป็นเครื่องขนส่ง เครื่องใหญ่ แต่ใหญ่แต่ว่าจะไม่ยาวนะ จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ป้อมๆ สั้นนะ เป็นใบพัดใหญ่ สองใบนะครับ สองเครื่องยนต์ ใบพัดใหญ่สองเครื่องยนต์ อันนี้เข้าไปดูข้างในได้ อันนี้ล้อ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันรุ่นนี้ ข้างในจะเป็นยังไง ข้างในเครื่องบินทหารนะ เครื่องบินทหารเป็นยังไง อ๋อ จะเป็นโล่งๆแบบนี้ นี่ ที่นั่ง ที่นั่งจะเป็นแบบนี้ มีตาข่ายติดไว้ ให้เราจับ อาจจะบุ บุด้วยหนัง จะเป็นเครื่องโล่งๆแบบนี้ ข้างท้ายก็จะเปิดได้แบบนี้ อ๋อ เครื่องใหญ่แต่ไม่ยาวนะ เครื่องใหญ่ป้อมๆ ไปดู ห้องนักบิน นี่ขึ้นได้ ห้องนักบินขึ้นได้ อาจจะมีบันได นี่ให้ขึ้น ต้องดึงขึ้นอย่างนี้ อ่า อ๋อ นี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ เพิ่งเคยเข้ามาในห้องนักบิน ปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ปุ่มอะไรไม่รู้ เอาไว้ปรับอะไรบ้าง อืม คนขับเครื่องบินได้ต้องเก่งมาก นี่ ที่นั่ง เป็นเบาะ เอ้า พวงมาลัยเครื่องบินฮะ เป็นแบบนี้ อ๋อ มีสอง บังคับสองคนเลย บนเพดาน ปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด อืม สุดยอดมาก เพิ่งเคยเข้ามา ไปดูกันต่อ อันนี้เครื่องต่อมา อันนี้ก็ใหญ่ เครื่อง เครื่องค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มาก อันนี้คือรุ่นอะไรเนี่ย เป็นเครื่องบินโจมตี เอ วัน เอช อันนี้คือเครื่องบินโจมตีนะ อันนี้คือปืนนะฮะ เนี่ย อันนี้คือปืนนะ อันนี้คือปืนบนเครื่องบินนะ ติดไว้ที่ปีก เครื่องบินโจมตี ส่วนนี้ก็เอาไว้ติดระเบิดนะ เออ เครื่องบินโจมตี เอ วัน เอช เครื่องใหญ่ ใหญ่เลย อันนี้เป็นเครื่องบินไอพ่นแล้ว เครื่องยนต์เป็นไอพ่นแล้ว นี่ นี่ โอ้ เครื่องนี้คลาสสิกมากเลย เครื่องรุ่นนี้คลาสสิกมาก สังเกตเนี่ยครับ นี่คือเครื่องยนต์เครื่องบินนะฮะ สมัยโบราณจะอยู่ ข้างหน้า ที่เขาเรียกว่าเครื่องยนต์แบบดาว เห็นไหม อันนี้คือสูบ อันนี้กี่สูบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสองสูบ ใบพัดเป็นไม้นะฮะ เนี่ยใบพัดเป็นไม้ อันนี้คือเครื่องโบราณ เครื่องปีกสองชั้น อืม อืม นี่ เครื่องบินโดยสาร ส่วนนี้เป็นเครื่องบินโดยสารลำใหญ่มาก ไปดูเครื่องยนต์ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไอพ่นหมดแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือไอพ่นนะฮะ เครื่องค่อนข้างใหญ่ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องโดยสาร แต่เขาไม่ได้เปิดให้ขึ้น เอ๊ะ เครื่องนี้แปลกๆ สองเครื่องยนต์แต่ค่อนข้างสั้นนะ เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ค่อนข้างสั้นนะ เป็นเครื่องโดยสารนะครับ ไม่รู้ว่านั่งได้กี่คนนะ เครื่องยนต์เป็นใบพัดของเครื่องยนต์ นี่เป็นเครื่องไอพ่น เครื่องพวกนี้คือปลดประจำการหมดแล้วนะ จะเป็นเครื่อง ค่อนข้างเก่าแล้ว นี่ลำนี้ ลำนี้ก็แปลกมากเลย คือป้อมๆสั้นๆเลยครับ เป็นเครื่องใบพัดสองเครื่องยนต์ แต่ว่าลำตัวป้อมสั้นเพิ่งเคยเห็นนะฮะ แปลกมากนะ เนี่ยลำตัวป้อมๆ เป็นเครื่องโดยสารนะฮะ ข้างในน่าจะนั่งได้เป็นสิบแต่ว่าลำตัวสั้นมากเลย ป้อมๆสั้นๆเอง ผมเพิ่งเคยเห็นเครื่องแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ด้านท้ายแค่นี้เอง สั้นๆเอง เพิ่งเคยเห็นนะฮะ แปลกมากเลยรุ่นนี้ แปลกดี ส่วนนี้จะเป็นเครื่องโดยสารหมดเลย ตัวนี้จะ ลำตัวค่อนข้างเล็กแต่ยาว เป็นเครื่องโดยสาร น่าจะบรรทุกคนได้เยอะอยู่ครับ เครื่องใบพัด ปีกไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ตัวนี้จะเครื่องใหญ่ ตัวนี้เป็นเครื่อง สูงนะ สูงมาก เครื่องยนต์เจ็ตแล้วฮะ